ชาวโซเชียลเดือดโต้กลับทันทีหลังเห็นภาพนางเอกดังเหยียบมอสที่เป็นประเด็น เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เมื่อมีภาพของหมอพรทิพย์โรจน์สุนันท์สมาชิกวุฒิสภาสว คนดังได้ไปท่องเที่ยวที่ประเทศไอซ์แลนด์และโพสต์ภาพของตัวเองนอนทับมอสในทุ่งหินลาวา ซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของประเทศไอซ์แลนด์ระหว่างเดินทางไปท่องเที่ยว ล่าสุดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดิฉันเองนะค่ะที่อยากเป็นคนทราบ ได้แคปภาพของ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งมา ซึ่งได้โพสต์ภาพของนางเอกคนดังเบลล่ารานีและพีมรมิดาที่ท่องเที่ยวไอซ์แลนด์และถ่ายรูปยืนบนมอสพร้อมทั้งเขียนข้อความแคปชั่นว่าเมื่อครั้งที่แล้วเบลล่าพีมเที่ยวไอซ์แลนด์รูปสวยมากอยากตามรอยเลยอ่ะแก ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายที่เข้ามาโต้แทนว่าเบลล่าและพีมเที่ยวไอซ์แลนด์เมื่อปี สองพันสิบหก และป้ายเตือนเพิ่งติดประกาศห้ามเหยียบเมื่อปี สองพันสิบแปด เท่ากับว่าเบลล่าและพีมไม่ผิดนั่นเองค่ะ